คุณสมบัติของการเป็นนาย ตั้งเป้าและคาดหวังในมาตรฐานที่สูง หากอยากก้าวมาเป็นนาย เราต้องเรียนรู้การตั้งเป้าหมายและคาดหวังในมาตรฐานที่สูงไว้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความเป็นเลิศในด้านต่างๆ และในด้านของผลการทำงาน ถ้าผู้นำไม่มีการตั้งมาตรฐานที่สูง และคอยดูแลการทำงาน เพื่อให้บรรลุมาตรฐานเหล่านี้อย่างใกล้ชิด ทั้งองค์กรก็ยากที่จะบรรลุมาตรฐาน ผู้นำที่ดีจะต้องสร้างระดับความกดดันที่เหมาะสมในองค์กร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องก่อให้เกิดบรรยากาศของความหวาดกลัว แต่เป็นความกดดันที่จะผลักดันให้ทุกคนสามารถทำงานที่ท้าทายได้สำเร็จ คำว่าท้าทายไม่ได้หมายความว่าเป็นการทำงานที่ยากเกินความสามารถของเราเกินไป แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานที่เราสามารถใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีทำให้สำเร็จได้ หากเราทำงานง่ายๆทุกวัน ไม่นานเราก็เบื่อ ท้ายที่สุดก็ไม่อยากทำงาน แต่การทำงานที่ท้าทายหรือการตั้งมาตรฐานการทำงานให้สูงขึ้น จะช่วยทำให้เราพัฒนาฝีมือการทำงานมากขึ้น ในฐานะของความเป็นนาย การตั้งเป้าและคาดหวังในมาตรฐานที่สูงขึ้น จะเป็นความท้าทายที่ทำให้ลูกน้องหรือพนักงาน เกิดความกระตือรือร้นในการทำงาน เกิดแรงจูงใจในการทำงานให้ได้มาตรฐานมากขึ้น แต่ทั้งนี้ต้องไม่เป็นการกดดันพนักงานในองค์กรมากเกินไปด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ